เลยค่ะ โอ้เยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้องทำตามอินดีมของเรานะคะ ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเข้าง่ายมาก เราเปิดโอกาสให้ทุกท่านเข้านะคะ เพียงเข้าไปที่ Facebook จากนั้นก็ไปที่คำว่าค้นหานะคะ แล้วพิมพ์เลยค่ะ พิมพ์ตอนนี้เลยก็ได้นะคะทำตามอินดีมโลโก้สีนี้เลยสีฟ้านะคะ แล้วไปขอเข้านะคะ คุณไปอยู่ในห้องของเราแล้วคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถนะคะ ประสบความสำเร็จกับนักธุรกิจอินดีมของเราได้ค่ะ แล้วคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าไอ้ในห้องนี้เนี่ยมันจะมาทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือจะมาช่วยเราในการทำงานยังไงได้บ้าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ วันจันทร์ค่ะนะคะ จะเป็นในเรื่องราวของข่าวดีค่ะ อัปเดตข่าวสารต่างๆ ของบริษัทอินดีม ข่าวสารดีๆ แบบนี้อยากฟังจากใครคะ อ๋อ อยากฟังจากผู้บริหารเราจัดให้ค่ะนะคะ ทีมงานผู้บริหารของเราทั้งคุณก้องคุณตรงนะคะ แล้วก็คุณโจจะมาเป็นผู้อัปเดตข่าวสารให้กับพวกเราค่ะ ตามมาด้วยนะคะ สลับกันค่ะ วันจันทร์นะคะยังมีการสลับด้วยนะคะ เราจะมีการติดอาวุธสายมูเพื่อพาทุกท่านไปรับเงินพันล้านเอาไหมคะ ค่ะ เราจะมาติดอาวุธสายมูในวันจันทร์สลับกับในส่วนของทีมผู้บริหารนะคะ กับอาจารย์ยักษ์สะพานเดินเรือ และ มาสเตอร์อลิสนะคะซินแสมาสเตอร์อลิสซึ่งทั้งสองท่านนะคะ เป็นผู้ที่ชำนาญการและเชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์ ระดับแนวหน้าของประเทศเลยแบบนี้เอาไหมคะ โอ้ยสายมูต้องมาแล้วนะคะยุคนี้นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะที่วันอังคารนะคะ วันอังคารเราทุกท่านเข้ามาเนี่ยมาเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหม ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องรู้ในเรื่องราวของสินค้านะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราถูกต้องไหมคะ ค่ะเราจะมีนะคะ คุณหมอเราจะเรียกกันคุณหมอเนาะนะคะ คุณไอรินโคสบดีนะคะ ซึ่งจะมาเป็นผู้ ให้คำตอบให้ข้อมูลต่างๆ แนะนำต่างๆเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราแบบนี้เอาไหมคะ อ่าถ้าเราอยากเป็นในส่วนของเจ้าของกิจการนะคะ เราต้องรู้จริงนะคะ เหนื่อยละนะคะ เดินทางมาถึงกลางสัปดาห์นะคะ เหนื่อยมากๆ บางคนออกไปทำงาน เหนื่อยบ้างท้อบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เราไม่ได้ปล่อยให้คุณเหนื่อยคนเดียว เราจะมีนี่ค่ะท่านนี้ คุณยศนะคะ อาจารย์ยศของเราคุณยศจันทนเสรีนะคะ ซึ่งจะมาเป็นผู้ปลุกพลังเติมพลังให้กับพวกเราเอาไหมคะ แล้วไม่ใช่มีแค่คุณยศอย่างเดียวนะคะ ยังมีทีมผู้นำระดับบริหารสลับกันขึ้นมา แบ่งปันเทคนิคและวิธีการทำงานเพื่อทำให้เราออกไปทำงานกันได้อีกเอาไหมคะ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ เห็นไหมเราไม่ปล่อยให้คุณทำงานคนเดียวแน่นอน และในวันพุธถัดไปค่ะทุกท่านคะ ใครที่กังวลว่าฉันจะทำงานไม่เป็นฉันจะทำงานไม่ได้นะคะไม่เก่งเลยออนไลน์ไม่เก่งเลยโซเชียลนี่ค่ะเราจะมีทีมงานนะคะมา training ในเรื่องราวของการทำงานไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไลน์ เอาไหม อ่านะคะฉะนั้นห้องนี้สำคัญมากเป็นเครื่องมือที่ดีมากเราต้องอยู่ไหม อ่านะคะแต่วันต่อไปค่ะสนุกไม่แพ้กันและสำคัญไม่แพ้กันเลยสำหรับที่หลายๆท่านนะคะกังวลมากเลยเข้ามาแล้วจะทำไม่เป็นพูดไม่เก่งหนูทำงานไม่ได้แน่นอนห้องนี้ค่ะคือ โอ พี พี ออนไลน์ในวันพฤหัสนะคะซึ่งพวกท่านนะคะที่มีความกังวลในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพียงแค่พาผู้ที่สนใจธุรกิจหรือผู้ที่อยากจะมีรายได้นะคะหรือคนไหนที่เราอยากจะแบ่งปันโอกาสพาเขาเข้ามาที่ห้องของเรานะคะทำตามอินดีมในวันพฤหัส โอ พี พี ออนไลน์ค่ะจะมีทีมงาน master นะคะมาเป็นปากมาเป็นเสียงบรรยายโอกาสทางธุรกิจแทนทุกคนเอาไหมคะ พาคนเข้าเยอะๆไหม สัญญา แน่นอน โอเคค่ะทีม master สู้ไม่ถอยค่ะนะคะแล้ววันศุกร์ค่ะเวทีแห่งนี้จะเป็นเวทีสำหรับทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นทุกท่านในห้องนี้หรือจะเป็นท่านอื่นๆนะคะที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เพียงแค่ท่านนะคะฉายแสงมาไม่ว่าจะเป็นคนใหม่นะคะหรือจะเป็นผู้นำเก่าๆที่มีผลลัพธ์ที่แบบโดดเด่นขึ้นมาท่านจะได้รับเชิญมาสู่เวทีในห้องวันศุกร์ค่ะซึ่งจะเป็นรายการสปอตไลท์ทำให้ท่านมีเวทีประกาศความสำเร็จค่ะเอาไหม อ่ามีคนเห็นเราอีกเยอะเลยว่าเฮ้ยฉันก็สำเร็จเหมือนกันนะคะแล้วที่สำคัญท่านก็จะได้เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ได้มาแบ่งปันโอกาสนะคะให้เทคนิคให้วิธีการแก่คนอื่นด้วยนะคะอ่าละค่ะวันศุกร์อันนี้สำคัญมากอ่าวันเสาร์นะคะอันนี้สำคัญมากเลยทำไมต้องอินดีมคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้ตอบคำถามได้ดีที่สุดคะ ใครเอ่ย อ่านะคะเราจะมีนะคะผู้ที่ตอบคำถามทำไมต้องอินดีมยุคนี้ทำไมต้องอินดีมนี่เลยค่ะคุณก้องอัครรัตน์นิติพลของเราค่ะ และก็ยังมีอาจารย์ยศของเราคุณยศจันทนะเสรีนะคะที่จะมาเป็นผู้ให้คำตอบกับทุกคนว่าทำไมต้องอินดีมฉะนั้นห้องวันเสาร์นี้ค่ะทุกท่าน พาคนที่สนใจธุรกิจเข้าเยอะๆนะเขาจะได้มาพบกับผู้บริหารของเราเขาจะได้มาพบกับผู้สำเร็จของเราแล้วพูดง่ายๆคือพูดง่ายๆห้องปิดการขายค่ะนะคะถ้าเรามีคนปิดการขายให้แบบนี้เอาไหมคะ โอเควัน อาทิตย์อนุญาตให้พักหนึ่งวัน <laughs> วันอาทิตย์วันครอบครัวเราพักผ่อนอยู่กับครอบครัวเติมพลังเสร็จแล้วเพื่อวันจันทร์นะคะเราจะได้ลุยงานกันต่อไปนี่เพียงระบบออนไลน์สุดยอดไหมคะที่จะมาช่วยคุณทำงาน ออนไลน์อย่างเดียวพอไหมคะ ไม่พอเนาะเพราะว่าบางท่านบอกไม่เก่งโซเชียลแต่ทำยังไงให้ได้เงินเรายังมีระบบออฟไลน์นะคะในส่วนของออฟไลน์หลายๆท่านอาจจะเคยทำงานกับทีมงานต่างๆเหล่านี้ดูสิคะมีพวกท่านอยู่ในนี้บ้างไหมนะคะถ้าหากมีนะคะแล้วแล้วทุกท่านไปทำงานกับใครนะคะลองมองข้างๆซิเราทำงานกับใครนะนะคะนี่คือทีม master ของบริษัทอินดีมนะคะที่นะคะ แบ่งเวลานะคะแล้วก็ทุ่มเทเวลาเพื่อที่จะไปช่วยหลายๆท่านในแต่ละพื้นที่ลงพื้นที่ในช่วยของในเรื่องของการช่วยการทำงานทางด้านออฟไลน์นะคะบางท่านก็ เดินทางไปหลายจังหวัดมากนะคะขอเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะให้ทุกท่านช่วยปรบมือนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีม master ของเราด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะน้องจะขออนุญาตนะคะแนะนำทีม master ให้ท่านรู้จักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นสมาชิกเก่าเนาะนักธุรกิจเก่าอาจจะเคยรู้จักแล้วแต่สมาชิกใหม่อาจจะยังไม่เคยรู้จักขออนุญาตอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับทีม master ของบริษัทอินดีมค่ะนำทีมโดยนะคะ MasterCoach สุพรรณิกาเย็นทรัพย์ MasterCoach พรนิภาเลิศคณาวณิชกุล MasterCoach สมเกียรติเย็นทรัพย์ MasterCoach จิรเมธธีระนิติสาร MasterCoach ปิยวัฒน์คงสอน MasterCoach โค้ชคนนี้โค้ชไม้ธีรพงษ์จงใจงาม MasterCoach แมงบุษบพัฒน์ภูมา MasterCoach น้ำกาญจนาศรีมหาพรหม และดิฉันนะคะ MasterCoach น้อง Wattana Wattanavong ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ master ถ่ายรูปแป๊บเดียวนะคะไม่นานค่ะ
ใช่ครับ คือพวกเราจะเป็น background แต่คือถูกต้องครับผม ต้อง ใช่
ขอเสียงปรบมือให้กับทีม master อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณนะคะ น้อยไปไหมคะเก้าคนเองอะ จะไปช่วยเราไหวไหมเนี่ย นะคะ จริงๆแล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งทีมค่ะที่สำคัญนะคะที่วันนี้นะคะจะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะเพราะว่าทีมนี้รู้สึกว่าเอ๊ะใครถ้าใครไปงานแคมป์อาจจะเห็นแค่แวบๆนะคะแต่ว่างานนี้นะคะจะเปิดตัวอีกครั้งนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทีมงานนี้นะคะจะเป็นทีมงานที่แทรกซึมอยู่แทบทุกจังหวัดเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะได้มารู้จักกับทีม senior ของบริษัทอินดีมนะคะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทีม senior ของบริษัทอินดีมค่ะ คุณอัมพรเพลาวัน senior อัมพรเพลาวันนะคะ senior เสาวนิชคำเกษม senior มัทนาชิว senior เสาวภานันโปธา senior สุมิตราคำบัว senior บังออนโอลิส senior ประพันธ์เปี่ยมประชา senior ทิพวรรณกระจ่างจันทร์ senior ดวงดาวอินทรัตน์ลังสี senior ธนิสารัตน์อานนท์ศิลป์ senior บุญญานันท์ปัญญาเลิศชัย senior สุริยาแสนพลอ่อน senior อภิสิทธิ์พุทธชง senior กันวิตาจันสิริ senior นัทเที่ยงขุน senior พนมกรอักษรดี senior พิสิพัฒน์พันเพชร senior สมชายน้ำขาว senior บุญทันบุษรี senior ดำรงมาศขาว senior จิรสดาพันมณี senior ธีรยาดาบ้านไกล senior สัญญาสวัสดี senior กมลวันห่อไทยสงฆ์ senior ทศพงษ์ฉัตรนิเทศตระกูล senior กชพรเชิงหอม senior สริญญาขันธวุฒิ senior กุลิศลาติมวัฒนานนท์ senior ชนิสาบุญประสิทธิ์ senior ดวงรัตน์แซ่จาง senior พยุงเพชรเกิด senior เกษรบุญยประสิทธิ์ senior เกตกนกสาแก้ว senior วรังสิริเผือกนิสันและ senior ละไมพรเอี่ยมแจ้งค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีม senior ของเราค่ะ นี่นะคะคือโฉมหน้าของทีม senior ของเรานะคะซึ่งทุกท่านนะคะบางท่านอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ยอันนี้คือ upline ของฉันนี่นานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีม senior ถ่ายรูปสักครู่นะคะ เรียบร้อยนะคะค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม senior ของเราอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงคะทุกท่าน มากพอแล้วนะนะคะ มากพอแล้วนะคะที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจอินดีมของเรานะคะ แต่น้องอยากจะบอกค่ะทุกท่านคะ ความสำเร็จอะเมื่อสักครู่นะคะ ตอนต้นเลย โอเคนะคะ เมื่อตอนต้นเลยเราบอกแล้วว่า คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างๆ รวมถึงผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจอินดีมเขาใช้ระบบในการทำงาน ฉะนั้นทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ พร้อมใช้ระบบในการทำงานไหมคะ พร้อมไหมคะ เราจะเข้าไปอยู่ในห้องทำตามอินดีมไหมคะ เราจะพาคนเข้าไปเยอะๆไหมคะ ไปใช้ระบบของเราให้เต็มที่นะคะ พวกเรานะคะก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกท่านให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน เพราะว่าความสำเร็จของคุณคืองานของเรา และคุณนะคะ อาจจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปค่ะ มาสเตอร์น้อง Wattana Wattanavong ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ MasterCoach Wattana Wattanavong ค่ะ